สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแพตตี้เพชรยนต์เช่นเคยนะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่โชว์รูมเพชรยนต์นะคะสาขา2นะคะ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะถัดจากซอยเสรีไทย 95 มาประมาณ 20 เมตรนะคะ กรุงเทพมีนบุรีค่ะ วันนี้ที่มีรถมานำเสนออีกคันนะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-max 1.9L นะคะ ปี 2020 นะคะ รถสวยไมล์น้อยเข้ามาอีกนะคะ ราคาคันนี้เราขายอยู่ที่ 619,000 บาทนะคะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันรถกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนด้านหน้ากันเลยนะคะนะเริ่มที่ตาไฟกันก่อนเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่า โฉมปี 2020 นี้เปลี่ยนแบบมาใหม่หมดเลยนะคะ เป็นโฉม minor change แล้วเนาะส่วนตาไฟได้เป็นโปรเจคเตอร์ ได้ไฟ daytime running นะคะ อยู่ ชุดกรอบโคมไฟเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ สวยๆนะคะ ออกแบบหน้ามาใหม่นะคะ หน้าหล่อหน้าดุเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวกระจังหน้ากันนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะได้เป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของกันชนนะคะ กันชน สวยๆเดิมๆนะคะ เรามาดูในส่วนของยางและแม็กกันนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นแม็กอลลอยจากโรงงานนะคะ แม็กแท้แม็กเดิมสวยๆ ไม่มีริ้วรอยนะคะเนี่ยค่ะ ยางปีใหม่เลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวกระจกกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็ได้ไฟเลี้ยว ด้วยนะคะ อันนี้ติดกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อย ติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยนะคะ มาดูในส่วนของตัวมือเปิดนะคะ คันนี้จะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ เจ้าของเดิมใส่ กันรอยนิ้วมือมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นบันไดมาพร้อมจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ของคันนี้นะคะ มาดูในส่วนของตาไฟนะคะ ส่วน ตัวไฟท้ายนะคะ ตัวนี้จะได้เป็น ตัวไฟฮาโลเจนนะคะ ตัวมือเปิดฝาท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ได้กล้องหลังมาด้วยนะคะ กล้องถอยหลังนะคะ สภาพรถสวยเลยนะคะ ลูกค้าเกือบ 100% นะคะ ตัวกันชนตัวนี้จะได้เป็นตัวโครเมียมกันชนแท้จากโรงงานนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของภายในนะคะ ของคันนี้นะคะ นะ จะสวยขนาดไหนไปดูกันนะคะ สภาพภายในนะคะ นะมาดูกันเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของ ภายในกันนะคะ ภายในนะคะ ในส่วนของด้านข้างประตูนะคะเนี่ยค่ะให้ดูเลยค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ตัวปรับกระจกนะคะ กระจกมองข้างนะคะ อัตโนมัตินะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยกันค่ะ จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะคะได้ค่ะ ให้ดูกัน ในส่วนของ หน้าจอเรือนไมล์เดี๋ยวให้ดูหน้าจอเรือนไมล์นะคะว่า ไมล์ขนาด ไหนว่าวิ่งน้อยนะคะ ไมล์วิ่งหลักหมื่นเองนะคะ ลูกค้านะคะ หน้าจอเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลนะคะมีไฟส่องสว่าง ไมล์ 11,000 กิโลนะคะ สวยๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะภายในกัน ถัดมามาดูในส่วนของ ตัวจอเครื่องเล่นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu นะคะ จะได้เป็นจอตัว Android Touch Screen นะคะเนี่ยค่ะใช้งานง่ายนะคะ เป็นระบบสัมผัสนะคะ เชื่อมต่อ AUX USB นะคะ Bluetooth ได้นะคะ ตัวปรับแอร์นะคะ เกียร์จะได้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะลูกค้า ในส่วนของเบาะจะได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ ในส่วนของแคปก็จะได้เป็นตัวหนังนะคะ เบาะหนังนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ รถเกือบ 100% เลยนะคะ สำหรับใครที่มองหารถใช้งานอยู่แนะนำเลยนะคะ มาดูในตัวนี้แคปเปิดได้นะคะ กว้างขวางนะคะ เวลา เอาของใส่ก็ใส่ง่ายนะคะ เพราะแคปเปิดได้เนาะเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะของคันนี้นะคะ มาดูเลยค่ะ สภาพเครื่องบอกได้เลยว่าสวยงามนะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเนาะเดี๋ยวให้ดูกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สภาพรถสวยๆเดิมๆนะคะสำหรับคันนี้จะได้เครื่องยนต์ 1,898 ซีซี 150 แรงม้านะคะ จะเป็นเครื่อง RZ4E นะคะ TC นะคะ จะได้เครื่อง 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ Double Over Head Cam Charge นะคะ ตัวนี้ระบายความร้อน ด้วยน้ำนะคะ เป็น Common Rail Injection นะคะ พร้อมระบบ VGS Turbo Intercooler นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูในส่วนของคานกันนะคะ คานนะคะ จะคานแท้คานเดิมนะคะ รถของเรา ไม่มีรถดัดแปลงพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักเราไม่นำเข้ามานะคะ คานเดิมๆจากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์ตเหลือให้เห็นเลยนะคะ รอยมาร์กนะคะน็อตทุกตัวไม่มีการขยับนะคะ ให้ดูกันเลยค่ะ เราคัดสรรรถให้คุณลูกค้านะคะ คัดเกรด A คัดคุณภาพเลยนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะ แท้ๆเลยนะคะ จากโรงงานนะคะ ของเราไม่มีการเปลี่ยนนะคะ นะรถทุกคันรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ให้ดูกันนะคะ บอกได้เลยว่าเรา นำรถดีๆ มาไว้สำหรับคุณลูกค้านะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับ รถคันนี้นะคะ Isuzu D-Max 1.9L นะคะพาชมภายในภายนอกภายในห้องเครื่องแล้วนะคะเนาะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาชมรถนะคะ ตัวจริงนะคะ เข้ามาชมได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ของเรามี 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาที่ 1 ตั้งอยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ส่วนสาขาที่ 2 นะคะ ตั้งอยู่ถัดจากซอยเสรีไทย 95 มาประมาณ 20 เมตรนะคะ กรุงเทพมีนบุรีนะคะ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้กับแพตตี้ได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ 0971126820 0971126820 ค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ